เอาลูกเอาลูกเออ พอแล้วไม่ต้อง มากินนมมากินนม เร็วเร็ว
โอ้ย มึงนี่เป็นบ้ายุจริงเลย หอบ
กินน้ำ
หอบทำไม นั่นแหละอยากคึกกันนี่นัก โอ้ย หยองจัดการมันเลยพ่อไปแล้วจัดการ ตายหยองมั่งดิ จัดการมันเลยลูกจัดการมันเลย หอบ หอบเลย ได้เวลากินนม บัดดียัง
อ๋อ อืมถ้วยใหญ่นะจำไว้
ปิ้งมันเปลี่ยนถ้วยเฉยเลย
อ่ะ
เป็นระเบียบเรียบร้อย
น้องลูกถ้าลูกไปเอาน้ำมันก็ไอ้นี่มันก็ตาม
มันก็มันก็หยุดกินเลย
อืม
เบาปิ้งเบา ไปดักก่อนแล้ว หลายนะมึงนะ
อืมดูจบที่เดิม ใช้เครื่องนุ่งผ้าเลย
กินให้หมดเลยปิ้ง
ตัวเจียงตับ
หยอง
นี่อยู่นี่
ไปจับมันทำไมจกไม่ต้องไปไล่จับมันเลยไม่ต้องไปเฝ้ามันหรอก หมูหยอง
เดี๋ยวนี่
เดี๋ยวก็อือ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 อีกไปทำอะไร ปิ้งกินหมดแล้วไปกินให้หมดนมอะ ไปกินให้หมด
ของอีอ้วนเกี้ยงตับไม่เหลือ
นั่นหันแล้ว <laughs> หันแล้วหันมาเล่นของน้องเลย
อ่า ของอ้วนเกี้ยงนะ
หิว กินให้หมดไปเลยลูก อร่อย ลุงก็ไปหาอะไรแต่จก ไปเลยไปล้างหน้าเลยหยองไป ไปล้างหน้าไปเข้าไปล้างหน้าเลย หมดยังฟิง ล้างหน้าไปลูกไป อิ่ม อิ่มแล้ว โอ้โหเหนื่อย กินยังเหนื่อยเลย อ้วนเอ้ย